สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน Hi guys, welcome back to English Speaking Channel. In this video today, I'm gonna practice a sentence in the conversation, which is how to say thanks to the people who has done something to us. And I hope that you will enjoy with my video and learn English with me. ครับเพื่อนๆก็มาพบกันเช่นเคยนะครับในช่วงของนายหล้าพา Speak English นั่นเองนะครับสำหรับนี้ผมจะพาเพื่อนไปฝึกประโยคที่อยู่ในบทสนทนานะฮะที่เกี่ยวข้องกับการกล่าวคำขอบคุณกับคนที่ให้ความช่วยเหลือเรานะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆนี่คือประโยคที่อยู่ในบทสนทนาเกี่ยวกับการขอบคุณที่ผมจะมาฝึกในวันนี้นะฮะเป็นการพูดคุยระหว่างกับวิลเลียมกับสเตซี่นะครับเริ่มที่วิลเลียมนะวิลเลียมบอกว่า Stacy, I can't thank you enough for helping me with my report. Without you, I would still be struggling with it right now นะวิลเลียมก็บอกว่า Stacy ผมรู้สึกขอบคุณคุณมากเลยนะที่ช่วยผมทำรายงาน ถ้าไม่มีคุณ without you นะครับ ผมก็คงลำบากเกี่ยวกับมันเนี่ยในตอนนี้นะฮะ Stacy ก็บอกว่า Don't mention it, William นะครับ You have helped me several times. It's time to return the favor นะครับ Don't mention it ก็จะหมายถึงว่าไม่เป็นไรวิลเลียมนะ You have helped me several times คำว่า several times ก็จะหมายถึงว่านะหลาย ๆ ครั้งนั่นเองนะครับ คุณช่วยฉันหลายครั้งแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องช่วยคุณบ้างนะครับ It's time to return the favor นะครับวิลเลียมก็บอกว่า Are you free for some coffee this weekend? It's on me. I wanna ask you for some tips on writing a sales report นะครับวิลเลียมก็ถามว่าสุดสัปดาห์นี้คุณว่างไหม Are you free for some coffee in this weekend นะครับ It's on me. It's on me ในที่นี้ก็จะหมายว่าขึ้นอยู่กับฉันนะครับ ก็หมายถึงว่าผมจะเลี้ยงนั่นเองนะครับนะอยากจะขอคำแนะนำนะจากการเขียนรายงานกับคุณหน่อยนะครับ I wanna ask you for some tips on writing a sales report นะครับ Stacy ก็บอกว่า sounds great นะก็ว่าเออ ก็ดีนะดีเยี่ยมเลยอะไรเงี้ยน่าจะตอบรับคำตกลงนะครับ ต่อไปเรามาดูเหตุการณ์อีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นการพูดคุยระหว่างเคทกับสตีเฟนนะครับเราเริ่มที่เคทนะ เคทบอกว่า Stephen, thank you so much for the apple pie. It was so delicious. My family ate it all that afternoon นะครับนะเคทก็บอกว่าสตีเฟนนะขอบคุณคุณมากเลยเกี่ยวกับ apple pie นะครับที่มันอร่อยมากเลยนะ ครอบครัวของฉันกินมันหมดเลยในบ่ายวันนั้นนะครับ สตีเวนก็บอก Really นะครับ จริงหรือครับนะ Really นะครับ I thought it was a little too sweet นะครับ I thought it was a little too sweet ในที่นี้เขาบอกว่าวิลเลียมก็บอกสตีเฟนนะก็บอกว่าผมรู้สึกว่ามันหวานไปหน่อยนะครับ I thought it's little too sweet นะครับ ต่อไปนะเคทก็บอกว่า We all have a sweet tooth so it was perfect นะครับ We all have a sweet tooth ในที่นี้หมายถึงว่าเราทุกคนชอบของหวาน อันนี้น่าจะเป็นคำคมนะ ประมาณว่าฟันที่หวานอะไรประมาณนี้ sweet tooth นะครับ And so it's perfect ก็บอกว่ามันเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ Steven ก็บอกว่า Glad to hear that. It's great when people enjoy what you make นะครับ ก็บอกว่า glad to hear that ก็บอกว่าแหมดีใจมากที่ได้ยินเช่นนั้นนะ It's great when people enjoy what you make ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเลยนะที่คนชอบในสิ่งที่คุณทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแหละอันนี้ก็ได้เป็นประโยคนะฮะที่อยู่ในบทสนทนาเกี่ยวกับการขอบคุณนั่นเองนะเพื่อนก็สามารถไปฝึกได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม